ดอกไม้สวยไหมคะ ดอกทิวลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ทนายพราวรวีค่ะ วันนี้มาเที่ยวนะคะที่ระยองนะคะ แล้วก็มาสวนดอกไม้เมืองหนาวนะคะ แล้วก็ชอบดอกทิวลิปมากเลยนะคะ คือพยายามจะปลูกแล้วนะ แต่ว่าอากาศบ้านเรามันไม่เอื้ออำนวยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เลยตัดสินใจว่า เอ้ย อยากซื้อไว้สักดอกนะคะ ซื้อมาถ่ายรูปก็ยังดีนะคะ แต่ทีนี้มันมีหลายสีเกินค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ก็เลยซื้อมาทุกสีเลยนะคะ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ทีเนี้ยตอนซื้อมาก็เลือกอันที่มันหุบมาเลย เพราะน้องเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆบานตามสภาพอากาศค่ะ เรากำลังจะบอกว่าดอกไม้ค่ะ ก็เหมือนกับอาชีพของทนายความค่ะ ทุกอย่างมันมีการเริ่มต้นนะคะ ในการเริ่มต้นนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้สวยงามในสายตาของทุกคนนะคะ แต่เมื่อเรานะคะได้เจอกับสภาพอากาศหรือเจอกับงานจริงๆ เราจะเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ